ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะต้มยำปลานิลค่ะต้มยำปลานิลใส่เห็ด เห็ด ออรินจิหรือเห็ดอะไรอะ มันเป็นแท่งๆอะหัวดำๆอะ ไม่รู้เหมือนกันออรินจิหรือเปล่าไม่รู้นะพูดถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้มยำปลานิลน้ำใส ใส่เห็ดค่ะไปดูกันเลยนะคะไปเลยค่ะ ตั้งน้ำเลยนะคะ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่ เกลือลงไป เคียใช้เกลือนะคะไม่ได้ใช้น้ำปลา ใช้เกลือต้ม เครื่องปรุงก็มี มะเขือเทศหอมแขก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดพริก โขลกหยาบพริกชี้ฟ้าเขียวแดงนะคะ แล้วก็ใบกะเพรา น้ำปลาน้อยหนึ่ง น้ำมะนาวขาดไม่ได้ต้มยำ แล้วก็พริกป่น เห็ดนะคะ ปลานิลก็ทำให้สะอาดแล้วก็ล้าง แล้วก็ใช้น้ำส้มสายชูล้างนะคะล้างจนกว่าจะหายคาว จะได้ไม่เหม็นขี้โคลน น้ำส้มสายชูค่ะหรือว่าน้ำมะนาวก็ได้นะคะถ้าไม่มีน้ำส้มสายชู น้ำเกลือก็ได้ค่ะ ล้างให้สะอาด น้ำเดือดแล้วนะคะใส่เกลือลงไปแล้ว พริกนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เดือดแล้วนะคะ ปลาใส่ลงไปเลยค่ะหัวปลา สุกยากใส่ลงไปก่อนเลย1ตัวมี3ท่อนนะคะ ตัวอ้วนๆดูสิ เดี๋ยวรอให้สุกแล้วค่อยปรุงเครื่อง เดือดแล้วนะคะรอให้ปลาสุกแล้วค่อยปรุงเครื่องค่ะ ปลาสุกแล้วนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยน้ำปลาตา อะไรก็ได้ที่เราใช้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เคลียร์ใส่เกลือลงไปแล้ว ตามด้วยเห็ดค่ะ เห็ด ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร ออรินจิหรือไมตาเกะก็ไม่รู้ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน กินเป็นอย่างเดียว เนี่ย หัวมันดำๆอ่ะ เป็นท่อนๆแล้วหัวมันดำๆอ่ะ เดี๋ยวรอให้เห็ดสุก แล้วก็ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาวที่หลังนะคะ ใส่ที่หลังเพื่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขม เสร็จแล้วนะคะ ชิมก่อนเลย ยังไม่ได้ใส่น้ำมะนาวแต่ชิมก่อนว่าเค็มหรือเปล่า โอเค เค็มแล้วนะคะ พริกป่นลงไปเลยค่ะ ใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แต่เคจะใส่ ใบกะเพราโยนลงไป ใบมะกรูดใบกะเพราพริกทุบพริกป่น ใส่ลงไปได้เลย ปิดไฟเลยนะคะ น้ำมะนาวใส่ลงไป โอเค ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำปลานิลน้ำใสใบกระเพราค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆ มากินต้มยำปลานิลน้ำใสใบกระเพรากับเคลียร์ค่ะ นี่ค่ะ หอมๆเลยนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ มาเลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ